คนส่วนใหญ่มองว่าการตื่นเช้าเป็นเรื่องที่ถูกต้อง อย่างไทยเราก็มีประโยคที่ว่า นกที่ตื่นเช้าย่อมจับหนอนได้ก่อน เพราะอย่างนี้อาจทำให้คนนอนดึกรู้สึกผิด สมัยเป็นเด็กคงมีหลายคนที่โดนพ่อแม่ดุว่ารีบไปนอนได้แล้ว หรือรีบตื่นได้แล้ว ทั้งที่มีหลายคนหัวแล่นในตอนกลางคืน รู้สึกผ่อนคลายในตอนกลางคืน และรู้สึกว่าเวลาที่เหลือของวันนั้นเป็นเวลาส่วนตัว Aitim อ่าน EP นี้จะมาแนะนำหนังสือ สมองฉับไวสไตล์คนนอนดึก เขียนโดยไซโต ทาคาชิ นักวิชาการชาวญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังเป็นนักเขียนและผู้ประกาศข่าวในทีวี หนังสือเล่มนี้พูดถึงข้อดีของการนอนดึกจากประสบการณ์ของผู้เขียนเอง และวิธีการใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวนี้ ผู้เขียนเล่าชีวิตของตัวเองว่าเขาเป็นคนที่เข้านอนตอนตี 3และตื่นตอน 9 โมงเช้า ใช้เวลานอนวันละประมาณ 6 ชั่วโมง ซึ่งก็ไม่ได้มากกว่าคนอื่น และเขายังแบ่งเวลาอีก 18 ชั่วโมงที่เหลือของวันออกเป็น 3 ส่วน เพื่อใช้ในการเขียนหนังสือ 3 เล่ม ผู้เขียนสนับสนุนว่าหากเป็นคนนอนดึกก็นอนดึกไปเถอะ ทิ้งการทำงานในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วไปเพิ่มผลงานในช่วงเวลาทองกันดีกว่า หากเรานิยามว่าวิถีชีวิตแบบปกติ คือการนอนตื่น 6 โมงเช้า กินอาหารเช้า แล้วก็เดินทางไปที่ทำงาน จากนั้นเริ่มงานตอน 8 โมงเช้า ผู้เขียนบอกว่าถ้าหากเขาใช้วิถีชีวิตแบบนั้น เขาเดาได้เลยว่าตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า เขาคงทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน เพราะสมองไม่แล่นในช่วงเวลานี้ คนนอนดึกแทนที่จะต้องปรับวิถีชีวิตให้เข้ากับคนอื่น ลองเปลี่ยนมาให้ความสำคัญกับช่วงเวลาทองที่ตัวเองใช้ความสามารถได้ดีที่สุด เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมกันดีกว่าครับ คนที่สร้างผลลัพธ์ในตอนเช้าได้ยาก ลองยอมรับว่าตัวเองเป็นพวกนอนดึก แล้วหันมาสร้างผลลัพธ์ตอนกลางคืนดูครับ เพราะสังคมยุคนี้ยืดหยุ่นและยอมรับแล้วว่า ถ้ามีผลงานจะทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้เขียนบอกว่าหากพูดถึงเรื่องของการสร้างผลงาน หลายคนคาดหวังว่าจะได้เทคนิควิธีการสร้าง output ที่มีคุณภาพ แต่หากละเลยไม่สร้าง input เลย การจะสร้างผลงานที่มีคุณภาพต่อไปเรื่อยๆ ก็เป็นเรื่องยาก เหมือนรถยนต์ที่วิ่งอยู่ตลอดเวลา แต่ไม่แวะเติมน้ำมันเลย ในที่สุดรถยนต์ก็จะวิ่งต่อไปไม่ได้ การสร้าง output ที่มีคุณภาพจำเป็นต้องเติมเชื้อเพลิงที่เรียกว่าความรู้ครับ การอ่านหนังสือเรียกได้ว่าเป็นหนทางหลักในการหาความรู้ หากเทียบกับการดูทีวี ดูซีรีส์ หรือเล่นอินเทอร์เน็ต การอ่านหนังสือต้องใช้พลังงานมากกว่า หลายคนจึงไม่ถนัดการอ่านหนังสือ แต่ถ้าฝึกอ่านหนังสือจนชิน ก็จะมีพื้นฐานในการใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ถึงเรื่องที่อ่านจะไม่ใช่ความรู้ที่นำไปใช้ได้เลย แต่การเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองก็เป็นเรื่องสนุก และได้รู้สึกถึงความยินดีที่ตอนนี้มีชีวิตอยู่ในฐานะมนุษย์อีกด้วย คุณไม่จำเป็นต้องอ่านเฉพาะหนังสือที่มีประโยชน์ต่อการทำงานโดยตรงเท่านั้นนะครับ ผู้เขียนบอกว่าการเล่าเรียนอย่างไม่มีเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หากคิดได้อย่างนี้การอ่านหนังสือก็จะเป็นเรื่องสบายๆ และเคล็ดลับในการอ่านหนังสือให้สนุกคือ การจินตนาการว่าตัวเองกำลังฟังเรื่องเล่าอยู่ ให้คิดว่าหนังสือทุกเล่มคือเรื่องเล่าครับ บางคนอาจคิดว่าตัวเองเหนื่อยจากการทำงานตอนกลางวันมาแล้ว ตอนกลางคืนก็อยากใช้เวลาเรื่อยเปื่อยไปกับการกินเหล้าหรือการเล่นเกม ผู้เขียนบอกว่าจะเล่นเกมเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็ได้ แต่เราควรหมั่นเพิ่มพูนความรู้ คนที่ไม่มีความรู้และไม่ยอมอ่านหนังสือ ทั้งที่ตัวเองมีเวลาว่างเต็มที่ นับว่าปล่อยโอกาสดีๆไปอย่างน่าเสียดาย การอ่านหนังสือเหมือนกับการถางพื้นที่เพื่อสร้างผืนดินสำหรับเพาะปลูกสิ่งต่างๆ ที่จะทำให้มนุษย์มีความเป็นมนุษย์มากขึ้นครับ ผู้เขียนได้ตั้งเป้าไว้ให้กับตัวเองว่าจะอ่านหนังสือวันละ1เล่ม ฟังดูไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ผู้เขียนมีเคล็ดลับคือ ไม่ต้องอ่านครบทุกบรรทัด แต่ขอให้จับประเด็นสำคัญได้ก็พอ เพราะหนังสือส่วนใหญ่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ข้อมูล การอ่านเพื่อเก็บเฉพาะส่วนที่จำเป็นต่อตัวเองก็นับว่าเพียงพอแล้ว ส่วนไหนที่เข้าใจแล้วหรือนอกเรื่องจะอ่านข้ามก็ได้ครับ ระหว่างคนที่อ่านหนังสือกับคนที่ไม่อ่านหนังสือ วิธีการพูดจะต่างกันมาก อย่างแรกเลยคือคลังศัพท์จะไม่เท่ากัน คนที่อ่านหนังสือเป็นประจำจะมีคำศัพท์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นวิธีการพูดจะแสดงถึงความมีปัญญาโดยอัตโนมัติ และจังหวะการพูดก็จะเร็วขึ้นด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ถ้าอ่านหนังสือเยอะก็จะเก่งเรื่องการพูดด้วยภาษาเขียน ซึ่งมีความสละสลวย พูดง่ายๆก็คือ คนที่อ่านหนังสือจะมีวิธีการพูดที่น่าฟังนั่นเองครับ ผู้เขียนบอกว่าตัวเขาขยันอ่านหนังสือก็จริง แต่พอมาคิดดูแล้วก็มี input อย่างอื่นที่นอกเหนือจากการอ่านหนังสือ ถ้าใครที่ไม่ถนัดอ่านหนังสือจริงๆ การดูทีวีก็เป็น input ที่ดีเหมือนกันครับ เพราะทีวีเป็นสื่อที่รายงานสถานการณ์ล่าสุด มีการเชิญผู้เชี่ยวชาญจากหลายสาขามาให้ความรู้ในประเด็นต่างๆ ทั้งยังมีรายการเกี่ยวกับชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จ ว่าเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ยังไง มีรายการสารคดี รายการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ผู้เขียนมักดูรายการที่ตัวเองสนใจแบบย้อนหลัง โดยกดปุ่มเร่งความเร็ว 1.5 เท่า นอกจากนี้การดูภาพยนตร์ก็เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่ม input มีภาพยนตร์หลายเรื่องดัดแปลงมาจากนิยาย ใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือก็สามารถรับรู้แก่นของหนังสือจากภาพยนตร์เรื่องนั้นได้ และการดูภาพยนตร์นั้นช่วยเพิ่มประสบการณ์จากชีวิตของคนอื่น ซึ่งเป็นโลกอีกใบที่ต่างไปจากชีวิตของเรา ผู้เขียนดูภาพยนตร์ด้วยความเร็ว 1.5 เท่า ด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถดูภาพยนตร์ความยาว 2 ชั่วโมง จบได้ภายใน 1 ชั่วโมงครึ่ง ตรงไหนที่รู้สึกว่าดีก็จะกลับมาดูด้วยความเร็วปกติ ผู้เขียนยังได้แนะนำรายการวิทยุที่เขาชอบฟัง การได้ฟังดาราหรือคนดังพูดคุยกันเรื่อยเปื่อย ก็ช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆได้ สมัยนี้เราอาจจะเลือกมาฟัง podcast และ podcast เดี๋ยวนี้ก็มีหลายหัวข้อที่น่าสนใจ บางช่องเจาะลึกเรื่องที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ดังนั้นการฟัง podcast ก็เป็นอีกวิธีที่ช่วยเพิ่ม input ให้แก่เราได้ครับ การค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็เป็นวิธีการเพิ่ม input ด้วยเหมือนกัน บทความต่างๆบนเว็บไซต์มักแนะนำบทความอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาให้เราได้อ่านต่อ พออ่านไปเรื่อยๆ เราก็จะได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนั้นลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในอินเทอร์เน็ตก็มีคนจำนวนมากมาเขียนรีวิวหนังสือ พออ่านรีวิวไปเยอะๆ เราก็อยากจะอ่านหนังสือเล่มนั้น เกิดเป็นแรงบันดาลใจในการใฝ่หาความรู้ และในบรรดารีวิวหนังสือเหล่านั้น จะมีรีวิวจากนักอ่านที่เชี่ยวชาญซ่อนอยู่ อย่างเช่นผู้เขียนอยากเริ่มต้นอ่านผลงานของอากาธาคริสตี้ ซึ่งนักเขียนคนนี้มีผลงานเกือบ 100 เรื่อง จึงไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอ่านจากเล่มไหนก่อนดี พอไปอ่านรีวิวก็จะเจอคนแนะนำผลงานคลาสสิกอย่างเช่น And Then There Were None หรือ Murder on the Orient Express แต่เรื่องที่ได้รับรีวิวดีที่สุดกลับเป็นเรื่อง Absent in the Spring ผู้เขียนจึงเริ่มต้นอ่านเล่มนี้เพราะเห็นว่ารีวิวดี ผู้เขียนได้แนะนำวิธีการ input ความรู้จากสื่อต่างๆไปแล้ว ในบทถัดมาผู้เขียนได้แนะนำวิธีการสร้าง output หรือวิธีการสร้างผลผลิตทางปัญญา จากความรู้ที่เราได้มา ผลผลิตทางปัญญาถ้าให้พูดตรงๆก็คือการออกไอเดีย เพื่อผลิตผลงานอย่างเช่น รายงาน บทความหรือ Presentation ผู้เขียนบอกว่าตอนกลางคืนเป็นช่วงเวลาที่พลังจินตนาการกระพือปีก หลายไอเดียนึกออกในตอนกลางคืนแบบอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ ผู้เขียนจึงแนะนำให้วางสมุดจดไว้ข้างเตียง แต่ทุกวันนี้เขาใช้วิธีจดในสมาร์ทโฟนแล้ว วิธีจดโน้ตของผู้เขียนเป็นการจดเป็นคำๆลงไปทีละบรรทัด ไม่จำเป็นต้องเขียนให้เป็นเรื่องราว ตอนกลางคืนเป็นเวลาที่เหมาะกับการคิดอะไรเรื่อยเปื่อย หรือการเล่นกับความคิด ซึ่งตอนกลางวันไม่เหมาะกับการคิดเรื่อยเปื่อย เพราะตอนกลางวันงานที่เราทำมักมีลักษณะที่เราต้องนั่งอยู่กับโต๊ะ ต้องจดจ่อและต้องทำให้เสร็จ ต่างกับตอนกลางคืนที่ไม่ต้องนั่งติดโต๊ะ แค่นอนกลิ้งไปมา คิดอะไรเล่นๆ ก็เกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาในหัว ช่วงเวลานี้อย่าคิดถึงหรือกังวลเรื่องงาน ปัญหาเรื่องงานนั้นเอาไว้ค่อยปรึกษา และแก้ไขกับคนในบริษัทวันพรุ่งนี้ดีกว่า คิดวนไปวนมาอยู่คนเดียวตอนกลางคืนก็ช่วยแก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับ พอโน้ตที่จดไว้เต็มไปด้วยไอเดียที่ผุดขึ้นมามากมาย ต่อไปก็เป็นการก่อรูปร่างให้กับไอเดียเหล่านั้น โดยการสร้างแผนที่ทางไอเดียหรือ Mind Map ในตอนที่กำลังทำ Mind Map จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลหลากหลายที่กระจายเกลื่อนกลาดอยู่ในสมองของเราไปด้วย นี่คือการคิดให้ลึกซึ้งขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม ผู้เขียนได้แนะนำให้ลองเขียนบล็อกแนะนำภาพยนตร์ แนะนำหนังสือ หรือหัวข้ออื่นๆที่สนใจ แล้วใส่ความคิดเห็นของตัวเองลงไปด้วย บทความนั้นจะกลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อสังคมต่อไป เดี๋ยวนี้โซเชียลมีเดียพัฒนาไปมาก เราจึงมีโอกาสแสดงฝีมือด้วยการเขียนลง Facebook แต่หลายคนเริ่มเขียนแล้วไม่ได้ใส่ใจความสม่ำเสมอ ไม่ได้ใส่ใจในคุณภาพ เพราะคิดว่าเป็นเพียงแค่งานอดิเรก หรือเขียนแล้วไม่ได้เงิน ถ้าอยากเพิ่มพลังความคิด คุณต้องละทิ้งความคิดดังกล่าวครับ หากเริ่มต้นเขียนไปได้สักจุดหนึ่ง หลายคนก็อาจจะเบื่อหรือหมดไอเดีย นึกไม่ออกว่าจะเขียนอะไรต่อไปดี เขียนยังไงก็นึกไม่ออก ปัญหานี้ผู้เขียนแนะนำว่าให้เขียนต่อไปอย่าล้มเลิก อย่างผู้เขียนผ่านจุดนั้นมาได้แล้ว และเขียนหนังสือออกมาแล้วกว่า 500 เล่ม ใช้ปริมาณเข้าสู้ครับ ผลงานมีคุณภาพสัก 70-80% ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว แทนที่จะพยายามทำให้ได้ถึง 100% การสร้างผลงานใหม่ในระดับ 70-80% อย่างต่อเนื่อง จะทำให้พลังความคิดก้าวไกลกว่า สตีเฟน คิง นักเขียนนิยายสยองขวัญเคยบอกเอาไว้ว่า เวลาที่เขาจะลงมือเขียน เขาต้องปิดประตูห้องให้สนิท ไม่แตะโทรศัพท์เลย แล้วจดจ่ออยู่แต่กับงานเขียน ถ้าอยากมีสมาธิในตอนกลางคืน ให้ขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ยุ่งกับโซเชียลมีเดีย จะช่วยรักษา productivity ในตอนกลางคืนได้ครับ ผู้เขียนแนะนำว่าในการสร้าง output ให้กำหนดเวลาไว้ไม่เกิน 2 ชั่วโมงเป็นอย่างมาก เพราะถ้าสนุกแล้วทำต่อไปอีก 5-6 ชั่วโมงก็จะพลอยไม่ได้นอน เราต้องรักษาเวลานอนให้เพียงพอด้วย ผู้เขียนจะใช้นาฬิกาตั้งเวลาไว้ 2 ชั่วโมง ระหว่างนั้นจะไม่หันไปมองนาฬิกาเลย ถ้าทำงานที่ไม่มีกำหนดส่ง การสร้างผลงานก็จะไม่ค่อยคืบหน้า เพราะเราจะคิดว่าจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วสุดท้ายก็จะทำแบบครึ่งๆกลางๆ ถ้าอยากทำงานให้ได้งานก็ต้องเข้มงวดกับตัวเอง ด้วยการตั้งกำหนดส่งงานหรือ deadline ครับ ถ้าอยากฝึกความคิดให้ลองเปลี่ยนแปลงโลกแห่งความจริงด้วยจินตนาการ ให้ลองฝึกคิดว่าถ้าโลกนี้ไม่มีสิ่งนี้แล้วจะเป็นยังไง หรือถ้ามีสิ่งนี้ชีวิตคงจะสะดวกขึ้นนะ จะเริ่มฝึกด้วยการลองคิดว่าถ้าเปลี่ยนตัวเอกในหนังเรื่องนี้จากผู้ชายไปเป็นผู้หญิง เรื่องราวจะแตกต่างจากเดิมไปยังไง การเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเพียงแค่อย่างเดียวทำให้เห็นโลกที่ต่างออกไปได้ การอยู่กับความคิดเรื่อยเปื่อยแบบนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันครับ เพราะช่วยให้พลังความคิดของเราเพิ่มขึ้น เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ส่วนตัวผมว่าเล่มนี้อ่านง่าย ผู้เขียนอธิบายทีละหัวข้อโดยไม่ยาวมาก แต่อ่านจบแล้วผมว่าเนื้อหาสาระสำคัญของหนังสือเล่มนี้น้อยไปหน่อย ไม่มีเคล็ดลับหรือเทคนิคอะไรที่รู้สึกว่าว้าว น่าเอาไปใช้จัง สำหรับเพื่อนๆที่อยากอ่านเพิ่มเติม ก็สามารถหาหนังสือเล่มนี้มาอ่านกันได้ครับ กับสมองฉับไวสไตล์คนนอนดึก เขียนด้วยไซโตะ ทาคาชิ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ช็อตคัท ราคา 225 บาท สำหรับ EP หน้า Aitim อ่านจะมาแนะนำหนังสืออะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ